ยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ อาการดีขึ้นแล้วเด้ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ออกจากไปบ้านได้ <laughs> เอาแล้วอาการดีเด้เบิ่งแล้วยิ้มแล้วหัวแนวพู้นพี่น้อง
เออ หน้าตาสดใสเนาะ
อืมหน้าตาสดใสดีใจนำเลาอยู่ แต่ก่อนนี่ก็ว่าสิบ่ได้มานั่นค่ายากเพิ่นมาก็บ่ได้เว้ากัน อืม อืม
ไปกินไอ
จังว่าว่า
ซี ยู
เออแม่นอยู่จังว่าว่า อืมพอดีล่ะช่วงเวลาเราอั่นสะดวกสะดวกจั่งมาบ่แม่นว่าแม่ใหญ่ต้อยบ่คิดฮอดเดะคิดฮอดอยู่ <laughs> ก็เทิงยากนำน้องนำนาอยู่พู้นจั่งว่าว่าอั่นพู้นล่ะยามเรา สวัสดีค่ะ นี่ก็ พบพ้อกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อหลายวันเพราะว่า
ค่ายาก
คายากภารกิจอยู่ทางบ้านภารกิจส่วนตัวค่ะก็เลยบ่ได้ทำคลิปหลายมื้อแต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้แม่ต้อยสิ สิพาไป ไปไปเยี่ยมน้องยุ้ยเด้อค่ะ แม่ต้อยสิพาไปเยี่ยมน้องยุ้ยเพราะว่าน้องยุ้ยยังยังบ่ทันออกจาก
ผู้จัดการยุย
โรงบาลผู้จัดการยุ้ยค่ะ ผู้จัดการยุ้ยหรือน้องยุ้ยนั่นล่ะ ผู้เดียวกัน
คือเขา
จ้ะ ค่ะบัดนี้มื้อนี้เราก็ว่างงานทาง สำนักงาน ก็เลยว่าสิพากันไปเยี่ยมผู้จัดการยุ้ยอยู่โรงบาลเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมาช่วงบ่ายเนาะค่ะช่วงบ่ายเราก็สิมาฮอด เลาะๆแถวอำนาจ ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นจั่งใด ไปฮอดผู้จัดการยุ้ยแล้ว สิได้บอกอาการของเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังสิเดินทางค่ะ ไปค่ะเดินทางนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาแวะปั๊มน้ำมันค่ะมามาแวะกินกาแฟค่ะกินกาแฟ
อเมซอน
ข้างทาง <laughs> ข้างทางพี่น้องเอ้ยข้อยมาพ้ออิหยังรู้บ่ข้อยมาพ้อช้างเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องช้าง
ต่างกี่กัน
ช้างขี่กัน <laughs> เป็นตารักบ่ <laughs> เป็นตารักบ่ค่ะช้างขี่กันว่าสิมากินกาแฟมาพ้อช้างขี่กัน <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
อิหยัง
ขนมเฮียได้แบบนี้
ตอนนี้เรากำลังเดินทางเนาะค่ะเนาะ
นะ ขนมเฮียย่างยังกองแบบนี้
เรามากับน้องแมน
อ๋อ กินตลอดทางไป
แมนธีรยุทธแล้วก็โซ่ฮอตค่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ยแบบ
แล้วก็น้องลัดดาค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยกินน้ำมัน
แล้วก็โชเฟอร์คนรู้ใจด้วย
ขนม
<laughs> มาฮอดอุบลแล้วเด้อค่ะ บัดนี้กำลังสิแวะซื้อผลไม้ไปเยี่ยมผู้จัดการยุ้ยค่ะ หรือน้องยุ้ยค่ะ ใส่หมากอันนี้บอกว่าอีหยังเขาเอิ้นหมาก
อันนี้สาลี่
เอา ไปนำ เป็นตาแซ่บตัวล่ะ เลี้ยงหุยเป็นตาแซ่บค่ะ
เอาละจิละ
เอาอันนี้
ก็ไปแอปเปิลบ่
นายซุปตา ซุปหน่อไม้หรือซุปตา สวัสดีค่ะ อันนี้ ค่ะซุปซุปตาซุปตาหรือซุปหน่อไม้
ซุปตาซุปตา เอามันซุปหน่อไม้
พ่อล่ะเอาสองอย่าง แล้วกินบ่เบิดดอก
หมากอันนี้มันมันมันแข็งเนาะ อันนี้
เอาโลด
ตอนนี้คือประมาณไหน ใช่ค่ะ เออเอาไอ้อะไรได้เอา
เท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบ เอานี่
เอาแบบเป็นนั้นบอก แบบเป็นกระสอบ
เอากระสอบของแอปเปิลที่ล่ะ
เออ
แมน
เอาตัวนี้ไปไว้
เอาไปไว้ ไม่ป่าก็ต้องติดก็ได้ดอก โอ้แม่นแม่น อ่ะแม่นอ่ะสองร้อย
เอาแบบถือ คือว่าน่ะมันจังมันจังถือไปเลย
แม่น แม่นแม่น ไอ้สักเขาอยู่อ่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ ได้ผลไม้แล้วค่ะ แต่ว่าเอาผลไม้คนละอย่าง บักส้มก็ได้ค่ะ แล้วก็สาลี่ก็ได้ค่ะ
หนาวหนาว
แล้วก็น้องแม่ก็สิมี แอปเปิลแบบเป็นกล่องค่ะ เพราะว่า
เอาละไมไปเก็บต้นกอ
ไปเยี่ยมคนป่วยเพราะว่าเราต้องเอาผู้ละอย่างค่ะ เพราะว่าเอาอย่างเดียวกันบ่ได้มันมันหลาย <laughs> ต้องเอาผู้ละอย่างไปจั่งซี้ค่ะ โอ๊ยหนาวพี่น้องหนาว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 
ไป
เบิ่งเบิ่งของน้องแม่นของน้องแม่นก็แฮ่งเป็นตาฮัก มาแล้ว ลม
เราก็ฟัง
งามบ่ เอาไป
อุ้ยหนาวพี่น้องหนาวแห้ง
เอาไปผู้ละอย่างค่ะ เอา
หนาวมากเลย
ไป เราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ไปโรงพยาบาลต่อค่ะ
อืม
เมื่อวานนี่มาเข้าบ่ได้พี่น้องมาค่ำหลีกรถเพิ่น <laughs> เมื่อวานมาเยี่ยม เข้าบ่ได้ค่ะมาค่ำเขาเจ้าบ่ให้เข้ามื้อนี้มาใหม่ค่ะมาตอนเช้าค่ะมื้อนี้เราสิได้เข้าแท้แน่นอนค่ะ เดี๋ยว เราจั่งไปเบิ่งว่าอาการน้องยุ้ยเป็นจั่งใดเนาะค่ะมื้อนี้เพราะว่ามื้อวานเรามาเยี่ยมบ่ทันไปค่ะ ไปนำกันค่ะ
ไปเดินไปทางนี้ทางออก
ตอนนี้เราก็มาฮอดน้องยุ้ยแล้วเด้อค่ะ น้องยุ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ อาการดีขึ้นแล้วเด้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ออกจาก ไปบ้านได้ <laughs> เอาแล้วอาการดีเด้เบิ่งแล้วยิ้มแล้วหัวแนวพูนพี่น้อง
เออ หน้าตาสดใสเนาะ
อืมหน้าตาสดใสดีใจนำเลาอยู่ แต่ก่อนนี่ก็ว่าสิบ่ได้มานั่นค่ายากเพิ่นมาก็บ่ได้เว้ากัน อืม อืม
ไปยินหอยซีอยู่
จังว่าว่า อืมแม่นอยู่จังว่าว่า อืมพอดีล่ะช่วงเวลาเฮาอั่นสะดวกสะดวกจั่งมาบ่แม่นว่าแม่ใหญ่ต้อยบ่คิดฮอดเดะคิดฮอดอยู่ <laughs> ก็เทิงยากนำน้องนำนาอยู่พู้นจังว่าว่าอั่นพู้นล่ะยามเราสะดวกสบายจั่งมาเยี่ยมเธอว่าซั้นก็เลยว่า เซาไวไวเด้อรออยู่เด้อรออยู่นะคะ <laughs> คิดฮอดคิดฮอดอยู่ค่ะ อาการน้องยุ้ยก็ดีขึ้นแล้วเด้อค่ะส่ำเห็นนี่ล่ะ เพิ่นก็ดีวันดีคืนขึ้น
ยิ้มแย้มแจ่มใส
น่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ได้กลับไปล่ะ
จักหน่อยก็ได้กลับเนาะ
เดี๋ยวก็ได้กลับไปหักเงินเดือนเด็กน้อย
อุ้ยเบิดละเด้
เด็ก
อ
ปลูกปีใหม่อยู่เด้อแม่
น้อยแฮ่งคิดฮอดอยู่
เด็กน้อยยังคิดฮอดอยู่บ่
ช่วงนี้ช่วงหา
บ่มีผู้หักเงินนะ
นะครับสวัสดีครับ สวัสดีเอียงเอียงซื้อสองอย่างครับเนี่ย
เจ๊ต้อยคนมักม่วน
เจ๊ต้อย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
มักม่วนค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อเจใจคนมวล ได้ละไปทำได้ได้ได้ละไป
ได้แล้วค่ะ
อ๋อ เฮ็ดต่อไปครับเฮ็ดต่อไปเฮ็ดต่อไป เดี๋ยวก็ดังครับเดี๋ยวก็ดังทุกคนต้องมีรายได้ทุกคนนะครับเวลายามมีงานมากพี่น้องก็สิมีรายได้ส่วนนี้แหละค่อยจุนเจือครอบครัวนะครับ เอาเอาดูดูในคนใกล้
บ่บ่ได้บ่ได้เด้บอสบอสสั่ง
แมนแมนครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
บอสสั่งนะ เออบัดนี้ก็อยู่ดีมีแฮงแล้วก็เซาไวๆออกไปหักเงินเดือนเด็กน้อย แล้วก็ไปด่าเด็กน้อย เพราะว่ามันเว้ายาก <laughs> ตอนนี้เราก็เยี่ยมน้องยุ้ยแล้วเด้อค่ะ เยี่ยมน้อง เยี่ยมน้องยุ้ยแล้วแล้วบัดเราก็สิกลับเด้บัดเดินทางกลับ
บอกเพิ่นแหน่ว่าอาการเป็นจั่งใดแหน่
แม่น อาการน้องยุ้ยก็ดีขึ้นล่ะค่ะ
ดีขึ้นหลายเนาะ
ดีขึ้นหลายอีหลียิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็โอ๊ยแบบปกติโลดขาแข้งเพิ่นก็ตีงได้ มาได้เพียงแต่ว่าสิรอ ไอ้อิหยังก่อนล่ะกายภาพบำบัดแหน่อีกเล็กน้อยทางทางในแหน่ก็เหลือบ่หลายดอกค่ะเพราะว่าอาการดีขึ้นแล้วหมดอีหลี
กับสิผ่าออกแขน
อืมสิผ่าตั้งแต่ช่วงแขนเป็นหยังล่ะน้อยๆ เพิ่นเซาแล้วค่ะน้องยุ้ยก็ได้ อันอาการก็ดีขึ้นบ่น่าเป็นห่วงดอกดีขึ้นหลายอีหลีก็ดีใจนำน้องยุ้ยเลาอยู่ แต่ว่า ตอนนี้เราก็ เยี่ยมน้องยุ้ยแล้วเนาะค่ะเนาะบัดเราก็สิกลับเดินทางกลับบ้านพักเนาะค่ะ แม่ต้อยก็สิขอปิดคลิปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเราสิเดินทางกลับบ้านพักแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ รอชมคลิปหน้าเด้อค่ะ